เข้ามาแสวงหาพระเจ้าด้วยกัน ชาลาบชินดคิริยาลาบสันตคิริยาลาบยาลาบชินดคิริยาลาบสันตคาลริยาลาบชินดคิริยาลาบ ชาลาบชินดคิริยาลาบสันตคิริยาลาบสันตคิริยาลาบชินดคิริยาลาบสันตคิริยาลาบชินดคิริยาลาบชาลาบซาลาบชาลาบซาลาบชินดคิริยาลาบ ชาลาบชินดคิริยาลาบสันตคิริยาลาบยาลาบ ยาลาบสันตคิริยาลาบสันตคิริยาลาบ ชินดคิริยาลาบสันตคิริยาลาบสันตคิริยาลาบ ชินดคิริยาลาบสันตคิริยาลาบสันตคิริยาลาบ ศัตรูของเราในโลกนี้ ไม่ใช่ตัวบุคคลไม่ใช่มนุษย์ แต่คือสถานการณ์ บางอย่าง ที่เข้ามาในชีวิตของเรา และต้องการให้เราเองนะ พ่ายแพ้ เราไม่ได้สู้กับเลือดและเนื้อ แต่เราสู้กับ สิ่งที่ตาของเรานั้นมองไม่เห็น และเราไม่ได้สู้ด้วยอาวุธ ที่มีในโลกนี้ แต่เราสู้ด้วย หัวเข่า นั่นคือการถ่อมตัวลง และอธิษฐานต่อพระเจ้าพระยาเวห์ และเมื่อพระองค์พอพระทัย ในชีวิตของเรา พระองค์จะโปรด ต่อสู้แทนเราและประทานชัยชนะให้กับเรา พระองค์จะแหวกปัญหานั้นให้กับเรา และเราจะเดินผ่าน สถานการณ์เหล่านั้นไป เหมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย เข้ามาแสวงหาพระเจ้าเถิด บรรดาผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ ท่านคือผู้ที่ถูกเลือก และท่านก็เลือกที่จะตอบสนอง และแสวงหาพระเจ้า ท่านเลือกที่จะแสวงหาพระเจ้าท่านเลือกที่จะถ่อมใจต่อพระเจ้า มาเถิด ใช้หัวเข่าของท่าน หัวใจของท่าน ไม่ต้องใช้สมอง ในเวลานี้ แต่ไม่ได้แปลว่าการดำเนินชีวิตของท่านท่านไม่ต้องใช้สติปัญญาหรือว่าสมอง ท่านต้องใช้มัน ในการดำเนินชีวิต แต่ข้าพเจ้าหมายถึงในเวลานี้ เพราะความคิดต่อสู้ กับพระวิญญาณของพระเจ้า เราจึงวางความคิดของเราลงวางสติปัญญาของเราลง และเราใช้ หัวใจของเราหัวเข่าของเรา ที่จะแสวงหาพระเจ้า แสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า แสวงหาการทรงนำที่มาจากพระเจ้าแสวงหา คำตอบที่มาจากพระเจ้า พระยาเวห์พระเจ้าค่ะ พระเจ้า เราทั้งหลายประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าของเรา เราทั้งหลายประกาศว่า เราติดตามพระเจ้า และเราเข้ามาแสวงหาพระเจ้าด้วยใจถ่อม เราถ่อมตัวต่อพระองค์ เพราะเรารู้ว่า กำลังเราก็จำกัด เรี่ยวแรงเราก็จำกัด เช้าจนถึงเวลานี้ เราแทบหมดเรี่ยวแรงแล้วพระองค์เจ้าค่ะ แต่กำลังของพระองค์นั้น ไม่ได้จำกัดเลย พระองค์ไม่เคยเหนื่อย พระองค์ไม่ต้องหลับ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ไม่เคยหลับ ไม่เคยนิทรา พระองค์ไม่ต้องพักและบอกว่าตอนนี้เราเหนื่อยเราขอพัก พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ แต่เราทั้งหลายเรียนรู้ว่าเรามีความจำกัด และเราเข้ามาหาพระเจ้าผู้ไม่จำกัด เราเข้ามา ด้วยหัวใจถ่อม เราขอถ่อมตัวลงต่อพระองค์ ขอเยี่ยมเยียนเราด้วยเถิด ผู้ที่แสวงหากำลัง ขอพระองค์แตะพวกเขาให้กำลังเข้าไป ในหัวใจของพวกเขา เนื้อหนังของพวกเขา ผู้ที่อ่อนกำลัง จงมีกำลังขึ้นใหม่ และผู้ที่ท้อถอยใจ จงมีกำลังขึ้นใหม่อีกครั้ง อย่าท้อใจเลย พระเจ้าของท่านยังทรงพระชนม์อยู่ พระเจ้าของท่านยังทรงพระชนม์อยู่ พระองค์ เฝ้าดูแล ที่จะทำให้พระสัญญาของพระองค์เป็นจริง เมื่อท่านร่วมมือกับพระองค์ ท่านแสวงหาพระองค์ อย่างสุดหัวใจ ท่านรอคอย ด้วยความหวังใจที่เต็มเปี่ยมในหัวใจของท่าน ท่านจะเห็นว่าพระองค์สัตย์ซื่อ ข้าพเจ้าพูดกับคนที่ท้อใจ พระเจ้าของท่านสัตย์ซื่อ อย่ามองสถานการณ์ ถ้าท่านมองสถานการณ์ ท่านก็เกิดความกลัว แต่เมื่อท่านเงยหน้าของท่านมองพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ท่านจะรู้ว่า พระองค์ยิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่ท่านกำลังเผชิญ และเมื่อท่านป่าวประกาศว่า พระองค์ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อท่านป่าวประกาศเหมือนอย่างที่โยชูวาและคาเลบป่าวประกาศ ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์จะกระทำการนี้เพื่อเรา ท่านจะตายไปพร้อมกับมัน อย่าบ่นต่อพระยาเวห์ แต่จงเชื่ออย่างมั่นคงและเข้มแข็ง จงรักพระเจ้าของท่านด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ และสิ้นสุดกำลังสิ้นสุดความคิด ข้าพเจ้า ขอย้ำอีกครั้งว่า จงรักพระเจ้าของท่าน ด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจและสิ้นสุดกำลังความคิด พี่น้องทราบหรือไม่ว่า พระเจ้าแสวงหาคนที่รักพระองค์ด้วยใจจริง พระเจ้าแสวงหาคนที่บอกกับพระองค์ว่าไม่เพียงแค่ลูกรักพระองค์เท่านั้น แต่ลูกจะซื่อสัตย์ต่อพระองค์ ลูกจะเกรงกลัวพระองค์ลูกจะให้เกียรติพระองค์ มากมาย ที่รักพระเจ้า แต่ทำบาป เพราะเขาไม่ยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าแสวงหาไม่เพียงแค่คนที่รักพระองค์เท่านั้น แต่พระองค์แสวงหาคนที่บอกกับพระองค์ว่าข้าพระองค์รักพระองค์ด้วยสุดหัวใจและข้าพระองค์จะยำเกรงพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่กระทำบาป จงเป็นคนนั้น ที่พระเจ้าทรงแสวงหา จงเป็นบุคคลนั้น ที่พระเจ้าขาดท่านไม่ได้ จงเป็นคนที่ ทำให้พระเจ้าเห็นว่า พระเจ้าต้องการให้ท่านอยู่ในโลกนี้ และพระเจ้าต้องการอวยพรท่าน พระองค์ต้องการตัวอย่าง แบบอย่าง ให้คนอีกมากมายเห็นว่าคนที่รักพระยาเวห์ ด้วยสุดใจ คนที่ยำเกรงพระยาเวห์ เจริญรุ่งเรือง และมีพระพรพระองค์จะให้ วันเดือนปีที่ยืนยาวกับท่าน ชีวิตที่ผาสุก ขอพระเจ้าอวยพร แก่ทุกคนที่ป่าวประกาศในหัวใจของเขาว่า ลูกรักพระองค์ และลูกจะยำเกรงพระองค์ ลูกจะซื่อสัตย์กับพระองค์ ลูกจะไม่ทำบาปกับพระองค์ ลูกจะอยู่เพื่อพระองค์ ให้พระองค์เห็นว่า ขณะที่ลูกอยู่ในโลกนี้ ลูกอยู่เพื่อพระองค์ และลูกจะเป็นแบบอย่าง ให้คนเห็นว่าคนที่รักพระองค์จริงๆนั้นจะดำเนินชีวิตอย่างไร ลูกจะเป็นตัวอย่าง ให้คนอื่นเห็นว่า ความรักที่มนุษย์ควรปฏิบัติต่อพระเจ้านั้นเป็นอย่างไร ไม่ใช่รักและแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเอง แต่รักและแสวงหาผลประโยชน์เพื่อพระเจ้า ผู้ใดก็ตามที่อธิษฐานเช่นนี้ ลูกขอพระองค์อวยพรเขา ชีวิตยืนยาว สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆมีพระพรมากขึ้น ไม่ยากจน ไม่เจ็บป่วย เขาเป็นแบบอย่าง และทำให้คนมากมายอยากติดตามพระเจ้า ว่านี่คือตัวอย่างของคนที่รักพระเจ้าจริงๆอยู่เพื่อพระเจ้าจริงๆ สัตย์ซื่อต่อพระองค์จริงๆ ไม่มีข้อตำหนิ เขาจะดำเนินชีวิต ที่พึ่งพาพระเจ้าและปราศจาก ข้อตำหนิ ขอพระองค์ใช้พวกเขา ให้เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง โลกนี้ต้องการตัวอย่างที่ดีพระองค์เจ้าค่ะ และพวกเขาทำมาจากหัวใจที่เขารักพระองค์ เทพระวิญญาณของพระองค์ลงมาเถิด ขอการทรงสถิตอย่างหนาแน่น อยู่ท่ามกลางพวกเขา พระพร ชีวิต เมื่อเขาร้องทูล ต่อพระองค์นั้น พระองค์ทรงระลึกถึงเขาและฟังคำอธิษฐานของเขา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์แตะพวกเขา ให้เขารู้ว่า นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้า ปรารถนา ในตัวมนุษย์ ขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ ขอเกียรติทั้งสิ้น การดีทุกอย่างที่เราจะทำ ถวายแด่พระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน